สวัสดีตอนนี้มีการรำแต่เช้าๆนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าใครรำนะครับ มีคนรำหรือเปล่าหรือเปิดเพลงเฉยๆเนี่ย รำเหรอ
นี่ภาพตอนที่เขาบวงสรวง
อันไหน
นี่ที่ที่ เขามาเปิดอ่าเขาบอกว่าเปิดบุญเปิดบารมีให้กับ ลุง
อืม
เนี่ยเขาบอกว่า ปกติท้องฟ้าไม่เป็นแบบนี้นะเขาบอกว่าอันนี้เป็นเกล็ดพญานาคเขาบอกว่าเป็นเกล็ดพญานาค
อ๋อเกล็ดพญานาคนะครับเนี่ยขนลุกเลยนะครับเนี่ย
เพราะว่าปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะพี่แอมปกติมันจะเป็นแบบ
อ่ะเดี๋ยวไปดูรำก่อน
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเม
เฮ้ยไปเลยครับ
ตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ดูครับท้องฟ้าเป็นเกล็ดพญานาคนะครับ ระหว่างการรำนะครับทำพิธี
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ละแม่นโลก หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นติง
โอ้
ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ
ท้องฟ้าครับ เป็นเกล็ดพญานาค
ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เป็นอยู่จุดเดียวนะครับเป็นอยู่จุดเดียวนะครับเนี่ยจุดฝั่งนู้นไม่เป็นนะครับ ท้องฟ้าเป็นเหมือนคล้ายๆเกล็ดพญานาคนะครับ เป็นอยู่จุดเดียวเลย โอ้ขนลุกเลยครับเนี่ย ขนลุกเลยนะครับ
ผู้ใดมีเพลงแม่นางธรณี ผู้ใดเปิดเพลงแม่นางธรณีให้แน่
มีแต่เพลงผู้ไทย
มีไหม
ย้อนได้ไหม
ขอขอเป็นเพลงเพราะว่าจะต้องเปิดแม่นางธรณีให้ มีไหมคะ
ไม่มี <laughs>
โลขอขอเพลงแม่นางธรณีหน่อย
ย้อนย้อนให้หน่อยค่ะมันมีเพลงผู้ไทยอยู่ย้อนเป็นไหม ถ่ายไม่ได้ค่ะ
ถ่ายไม่ได้เหรอคะ
จะเอาเพลงผู้ไทย
เอาเพลงผู้ไทยก็ได้สักเพลงหนึ่ง
เอาไหน มาหนูนาย้อนได้ไหมย้อนให้เป็น
มันมันถ่ายได้อยู่นะไอ้แม่นางธรณีไอ้ของไอ้ของของหมอลำอ่ะพี่
มันติด
มันติดเหรอ
จ้ะติดค่ะติดเหลืองเลย
อ๋อเหรอคะที่นี้ติดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะ
โอเคไหมโอเคปะ
เอาเพลงผู้ไทยน่ะเด้อ
ใครจะรำได้
แล้วเปิดแล้วก็ย้อนเลย
ย้อนกลับ
แบบเปิดดู
ได้ไหมอีกเพลงหนึ่ง
เดี๋ยว
กัน
เออถูกแล้ว
<laughs>
โอ้นี่ก็มีทีมงาน เอามาด้วยกันสามสี่คนเลย น่าแปลกๆอยู่สี่คนนะฮะ มีคนพี่คนนี้คนหนึ่ง
ในโพธิกำลังรายงานนะครับ
คนที่รำสองคนนะแล้วก็คนถ่ายคนหนึ่งแล้วก็คนยืนรออีกคนหนึ่งนะ น่าจะมากับรถคันนี้นะฮะ นี่น่าจะมากับรถคันนี้นะทะเบียนขอนแก่นนะฮะ
บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่มารำแก้บนนะครับรำถวายองค์ปู่นะครับดูครับ ก้อนเมฆนะครับเป็นคล้ายๆเกล็ดพญานาคนะครับ ขนลุกเลยนะครับเนี่ย เป็นอยู่จุดเดียวนะครับจุดเดียว เป็นจุดเดียวนะครับจุดที่มีปู่อยู่นะครับ ฝั่งนู้นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเอ็มจะให้ดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งภู ฝั่งภูเหล็กไฟไม่มีนะครับจะเป็นแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับโหขนลุกมากเลย โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ